สวัสดีค่ะ พืชสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือดอกแคนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพืชที่มีอยู่ในแถบเอเชียนะคะ ไม่ได้มีทั่วโลกค่ะ ถ้าบ้านเราก็จะหารับประทานง่ายหน่อยค่ะ ถ้าต่างประเทศก็จะหารับประทานยากนะคะ แล้วแต่พื้นที่ค่ะ ดอกแคก็จัดเป็นพืชสมุนไพรนะคะ เพราะว่าในสมัยโบราณดอกแคก็เป็นยาค่ะ ที่อุดมไปด้วยคุณค่ามีทั้งวิตามินแล้วก็เบต้าแคโรทีนค่ะ ธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ให้โปรตีนแก่ร่างกายเราด้วยค่ะ ซึ่งมีสรรพคุณนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ ลดความร้อนในร่างกาย ช่วยฆ่าเชื้อนะคะ และยังช่วยขับพยาธิได้ด้วยค่ะ ใช้ในการถอนพิษไข้นะคะ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนฤดู หรือที่เรียกว่าไข้หัวลมค่ะ แล้วก็แก้ปวดหัว แก้หวัด เป็นยาขับเสมหะ ลดน้ำมูกค่ะ ช่วยลดความร้อนในร่างกายนะคะ แก้ร้อนใน ลดอาการอักเสบของเยื่อบุในโพรงจมูกนะคะ รักษาโรคไซนัสอักเสบค่ะ แก้อาการคันนะคะ และแผลอักเสบ ช่วยฆ่าเชื้อโรค เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยค่ะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ช่วยลดอาการใจสั่นค่ะ ช่วยให้นอนหลับสบายนะคะ ทำให้ร่างกายเย็นค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะ ให้อิ่มน้ำนะคะ เนียนนุ่มแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยค่ะ สามารถบำรุงสายตาได้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่ามีเบต้าแคโรทีนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ดอกแคที่นำไปสกัดเป็นส่วนผสมของแชมพูสระผมนะคะ สามารถช่วยลดอาการคันหนังศีรษะลดรังแคและป้องกันผมร่วงได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ก็มีมากมายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรรับประทานมากเกินไปค่ะ อาจจะทำให้อาเจียนได้นะคะ ก่อนจะนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ ควรศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนค่ะ เพราะว่าสภาพร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวเองก็ชอบเอามาทำเป็นแกงส้มดอกแคค่ะ อร่อยดี แล้วก็เอามาลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะ นอกจากจะเป็นผักแล้วก็ยังมีคุณค่านะคะ เป็นพืชสมุนไพรได้ด้วยค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกผักชนิดหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์มากมายค่ะ วันนี้ที่มาแนะนำนะคะ ถ้ามีสาระเกร็ดความรู้ดีๆ ก็จะนำมาฝากทุกๆคนอีกนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ